สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับ Channel Fonka พากินอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีเมนูผัดวุ้นเส้นมานำเสนอค่ะ แต่ผัดวุ้นเส้นวันนี้ที่เราทำไม่ใช่ผัดวุ้นเส้นธรรมดานะคะ เป็นผัดวุ้นเส้นที่เราใส่ชะอม แล้วก็กระเทียมดองลงไปด้วยค่ะ เพื่อนๆเคยได้ยินเมนูผัดสามเหม็นใช่ไหมคะ ถ้าผัดสามเหม็นเราจะใส่ชะอม กระเทียมดอง และสตออีกอย่างหนึ่งค่ะ แต่ว่าวันนี้ที่เราทำนะคะ เราใส่แค่สองอย่าง เราขอเรียกเมนูนี้ว่าผัดสองเหม็นแล้วกันค่ะ ส่วนวัตถุดิบอื่นๆที่เราใช้นะคะ ได้แก่พริกแดงจินดา สับละเอียด วุ้นเส้น เราใช้เป็นวุ้นเส้นแบบสดนะคะวันนี้ แล้วก็จะมีไข่ไก่ค่ะ กุ้งสด กุ้งสดล้างและผ่าหลังทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ หมูสับนะคะ ผสมลงไปด้วยค่ะ แล้วก็จะมีกระเทียมดองนะคะ เราใช้แต่เนื้อกระเทียมดองค่ะ สุดท้ายก็คือชะอมค่ะ เราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ เริ่มจากเราเอาไข่ไปผัดก่อนนะคะ ตั้งกระทะใช้ไฟอ่อน ใส่น้ำมันเล็กน้อย ตอกไข่ใส่ลงไปค่ะ โดยที่ยังไม่ต้องปรุงรสนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆขยี้ไข่แดงกับไข่ขาวให้เข้ากันค่ะ ค่อยๆนะคะ เพื่อที่จะได้ชิ้นไข่ที่สวยค่ะ ได้ออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็พักไว้ก่อนค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะนำกุ้งไปลวกในน้ำมัน หรือว่าไปผัดในน้ำมันก่อนนะคะ ใช้ไฟอ่อนและใส่น้ำมันเพียงเล็กน้อยเหมือนกันค่ะ ยังไม่ต้องปรุงนะคะ นำกุ้งลงไปผัดคลุกเคล้าให้เข้ากับน้ำมันค่ะ ให้กุ้งเนี่ยมีความสุก เอ่อ ประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำกุ้งไปผัดกับวุ้นเส้นต่อไปค่ะ ที่เราผัดไข่กับผัดกุ้งต่างหากก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไข่ที่มีชิ้นสวยค่ะ เวลาที่เรานำไปผัดกับวุ้นเส้น แล้วก็กุ้งเนี่ยจะไม่สุกจนเกินไปค่ะ หลังจากที่เราผัดทั้งสองอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็พักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นเราก็ไปเริ่มผัดวุ้นเส้นกันได้เลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมัน ใส่พริกแดงจินดาลงไปนะคะ ผัดให้พริกเริ่มมีกลิ่นหอม แล้วก็ใส่หมูสับลงไปค่ะ จากนั้นก็ผัดหมูสับกับพริกให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็จะปรุงรสด้วยซอสผัด ซอสผัดก็คือส่วนผสมของซอสต่างๆที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนผสมของซอสผัดมีซีอิ๊วดำหวานและน้ำตาลทรายอย่างละสองช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว และน้ำปลาอย่างละสามช้อนโต๊ะค่ะ หลังจากที่เราผัดหมูให้สุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่วุ้นเส้นลงไปได้เลยค่ะ พอเราใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะ แล้วก็เติมน้ำไปประมาณหนึ่งถ้วยนะคะ ตามแบบในคลิปนี้เลยค่ะ แล้วเราก็ผัดหมูกับวุ้นเส้นให้เข้ากันค่ะ อาจจะปิดฝาไว้ด้วยก็ได้นะคะ เพื่อช่วยให้วุ้นเส้นเนี่ยสุกเร็วขึ้นค่ะ แล้วก็มีเส้นที่นุ่มค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่เนื้อกุ้งที่เราผัดเตรียมไว้แล้วลงไปนะคะ ผัดวุ้นเส้นกับกุ้งให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ไข่ที่เราเตรียมไว้ กระเทียมดองและชะอมลงไปพร้อมกันเลยค่ะ แล้วเราก็ผัดทั้งสามอย่างนี้พร้อมๆกันเลยนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ผัดแบบเบาๆนะคะ ไม่ต้องผัดแรงค่ะ เพื่อที่ว่าจะได้ชิ้นไข่ที่สวยนะคะ แล้วก็ผัดเนี่ยไม่เละจนเกินไปค่ะ ผัดเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ น่าทานไหมคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดสองเหม็นของเราวันนี้ค่ะ เพื่อนๆลองทำตามกันดูนะคะ ขอเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ